สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจกันนะคะ เป็นกระทู้ใน Pantip ค่ะเล่าประสบการณ์เอ่อแปลกๆ ของอดีตครูสอนคอมพิวเตอร์คนหนึ่งชื่อสมมุติว่าต้นนะคะ เหตุการณ์นี้มันย้อนไปประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งแถวๆปริมณฑลค่ะ
ครับ เรื่องราวจาก Pantip นี่น่าสนใจเสมอเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มันเริ่มในห้องคอมพิวเตอร์เลย ที่ครูต้นต้องเจออะไรที่มันเอ่อทั้งหลอนทั้งแบบหาคำอธิบายไม่ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันดูนะคะ
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือ มันเป็นการผสมผสานระหว่างเรื่องเทคโนโลยี ที่เราพอจะคุ้นเคยกันอยู่อย่างคอมพิวเตอร์ หรือเรื่องที่ดูเหมือนไวรัส กับปรากฏการณ์ที่มันอืมดูเหมือนจะเหนือธรรมชาติไปเลยนะครับทำให้เราต้องถามว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ เหตุการณ์แรกเลยนะคะ คือตอนนั้นครูต้นปล่อยให้นักเรียนป .หกเจ็ด ใช้คอมอิสระหลังสอนเสร็จ แล้วก็ไปเห็นนักเรียนกลุ่มหนึ่งมุงดูคอมเครื่องหนึ่งอยู่ หน้าจอมันกระพริบแปลกๆค่ะ แบบสว่างวาบแล้วก็ดับ แล้วบางทีก็เห็นเป็นภาพเหมือนเอ่อใบหน้าคนซ้อนๆกันหลายหน้าเลยค่ะ เป็นภาพขาวดำแตกๆไม่ชัดนะคะ
ใบหน้าคนเหรอครับ อืม
แล้วก็มีเสียงด้วยค่ะ เป็นเสียงคนหลายๆ คน พูดเลขศูนย์กับหนึ่งสลับกันไปมาตลอดเลยค่ะ
ศูนย์กับหนึ่งเหมือนรหัสคอมพิวเตอร์เลยนะครับ
นั่นสิคะ แล้วความลึกลับมันก็เริ่มตรงนี้เลย มีนักเรียนชายคนหนึ่ง ชื่อสมมุติต้อม เขาบอกครูต้นว่าเป็นไวรัส แล้วก็กดเอาแผ่นซีดีแผ่นหนึ่งออกมาจาก Drive แล้วก็ยื่นให้ครูต้นค่ะ ที่น่าแปลกคือหน้าแผ่นมันมีลายมือเขียนว่าห้ามเล่น แล้วพอเอาซีดีออกเท่านั้นแหละค่ะ คอมเครื่องนั้นก็เอ่อเปิดไม่ติดอีกเลย ครูต้นเลยต้องติดป้ายชำรุดไว้
โห ฟังดูแปลกมากครับ ไอ้เสียงศูนย์กับหนึ่งนี่ มันก็ดูเหมือนข้อมูลดิจิตอลหรือ binary code ใช่ไหมครับ อาจจะเกี่ยวกับไวรัสจริง ๆ ก็ได้ แต่การที่มันมาพร้อมภาพใบหน้าคน แล้วคอมก็ดับไปเลยหลังจากเอาซีดีออกเนี่ยสิครับ ที่มัน อืม น่าคิด แผ่นซีดีห้ามเล่นนี่กลายเป็นของสำคัญขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ กลายเป็นวัตถุต้องสงสัยเลย แล้วเรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะคะ คือหลังจากนั้นครูต้นก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆตามมาอีก เริ่มจากมีเบอร์แปลกๆ โทรเข้ามือถือตอนดึกๆค่ะ แทบทุกคืนเลย ตอนแรกเป็นแค่เสียงซ่าๆนะคะ แต่หลังๆนี้กลายเป็นเสียงคนพูดศูนย์กับหนึ่งแบบเดียวกับที่ได้ยินที่ห้องคอมเลยค่ะ
เสียงเดียวกันเลยเหรอครับ
เสียงเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ แล้วที่หนักกว่านั้นคือ บางทีคุยโทรศัพท์เรื่องงานหรือเรื่องอื่น ๆ อยู่ดีๆ เสียงนี้มันก็แทรกเข้ามาเลยค่ะ มีแต่ครูต้นที่ได้ยินนะคะ ปลายสายเขาไม่ได้ยินอะไรเลย
โอ้โห อันนี้น่ากลัวนะครับ
ครูต้นก็เริ่มเอะใจค่ะ สงสัยว่า หรือจะเป็นเพราะแผ่นซีดีห้ามเล่นแผ่นนั้น ที่แกเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงข้างเดียวกับมือถือตลอด ก็เลยลองเอาไปทิ้งถังขยะค่ะ แต่เชื่อไหมคะ วันรุ่งขึ้นซีดีแผ่นเดิมกลับมาอยู่ในกระเป๋ากางเกงตัวเดิมเฉยเลย
ฮะ กลับมาเองเลยเหรอครับ
กลับมาเองเลยค่ะ ลองทิ้งอีกวันก็กลับมาอีก เป็นแบบนี้อยู่สองสามครั้ง จนครูต้นแบบเอ่อยอมแพ้แล้วค่ะ เลิกทิ้ง แล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่หอพักแทน
จุดเนี้ยแหละครับที่ผมว่ามันข้ามเส้นเรื่องเทคนิคอลไปแล้ว การที่วัตถุมันกลับมาเองได้นี่ มันคือมันเหนือธรรมชาติชัดเจนมากเลยนะครับ มันเชื่อมโยงตัวซีดีกับปรากฏการณ์แปลก ๆ ที่เกิดขึ้นแล้ว
จริงค่ะ มันดูไม่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เสียแล้ว แล้วเรื่องที่ห้องคอมก็ยังไม่จบนะคะ วันหนึ่งครูต้นกลับไปที่ห้อง ก็เห็นคอมเครื่องที่ติดป้ายชำรุดไว้เนี่ย ทั้งๆที่แกยืนยันเลยนะคะว่าถอดปลั๊กออกหมดแล้วทุกเส้นจริง ๆ แต่จอมันกลับกระพริบเอง มีภาพหน้าคนซ้อนๆเหมือนเดิม แล้วก็มีเสียงศูนย์กับหนึ่งดังออกมาอีก ทั้งๆที่ไม่มีไฟเลย
ไม่มีไฟ เป็นไปได้ยังไงอะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันทำงานเองโดยไม่มีแหล่งพลังงานไม่ได้นะครับทางวิทยาศาสตร์ นี่มันยิ่งลึกลับเข้าไปใหญ่เลย
นั่นละสิคะ มันเป็นเอง ดับเองด้วยนะคะ เป็นพักๆ ครูต้นก็งงมาก
ครับ และยังไงต่อครับ มีอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะ อันนี้คือจุดที่เหมือนจะเป็นไคลแม็กซ์ในกระทู้เลยนะคะ คือระหว่างที่ครูต้นกำลังสอนอยู่ตามปกติ จู่ๆคอมเครื่องเจ้าปัญหานั่นก็กระพริบขึ้นมาอีก แต่คราวนี้นักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อสมมติ เอ ที่นั่งอยู่ใกล้ๆเครื่องนั้น อยู่ดีๆก็หงายหลังตึง ล้มลงไปเลยค่ะ แล้วก็เริ่มชักเกร็ง ตาเหลือกปัสสาวะราดออกมา
โห อาการหนักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่ากลัวคือ ปากน้องเขาก็ขมุบขมิบ พึมพำแต่เลขศูนย์กับหนึ่งซ้ำๆ เหมือนเสียงในคอมกับในโทรศัพท์เลยค่ะ ครูต้นตกใจมาก รีบโทรเรียกรถพยาบาลเลย แล้วเรื่องในกระทู้ก็ตัดจบตรงนี้พอดีเลยค่ะ เขียนว่ามีต่อ
โห จบค้างมากเลยครับ แต่ถ้าให้สรุปจากที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็นปรากฏการณ์แปลก ๆ ที่มันร้อยเรียงกันนะครับ ตั้งแต่คอมที่ทำงานโดยไม่มีไฟ เสียงศูนย์กับหนึ่งปริศนา แผ่นซีดีที่เหมือนจะมีอาถรรพ์กลับมาเองได้ แล้วก็อาการของนักเรียนที่ดูเชื่อมโยงกับเหตุการณ์โดยตรงเลย
ใช่ค่ะ คือถึงแม้คนเล่าในกระทู้เขาจะบอกว่ามีการแต่งเติมรายละเอียดบ้างเพื่ออรรถรสนะคะ แล้วเรื่องก็ยังไม่จบด้วย แต่คำถามที่มันทิ้งไว้นี่น่าคิดจริงๆ ไอ้สัญญาณศูนย์กับหนึ่งซ้ำๆเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ จะเป็นรหัสหรือเป็นข้อความหรือเป็นแค่เอ่อสัญญาณรบกวนจากอะไรบางอย่างที่เราไม่เข้าใจ
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจริง ๆ หรืออาจจะเป็นแค่การทำงานผิดพลาดของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เก่า ๆ ที่ถูกตีความไปในทางนั้นก็ได้นะครับ
ก็นั่นสิละคะ เป็นเรื่องที่คงต้องปล่อยให้เป็นปริศนากันต่อไป หรือรออ่านตอนต่อไปถ้ามีค่ะ